ผมชื่อกษิดิศ ขันธรัตน์ครับ ปัจจุบันก็อายุ 54 ปี ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ภายใต้การสนับสนุนของสสสนะครับ คนไทยเราเนี่ยเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมาก มากจนขณะนี้ถือว่าเป็นอันดับ 2 ของโลก รถมอเตอร์ไซค์มาเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุอันดับหนึ่งเลย เนื่องจากว่าการขับขี่ที่ประมาท แล้วก็เมาแล้วขับ เพราะฉะนั้นบทบาทของสคอก็จะทำของสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะทำในเรื่องของการรณรงค์สื่อสารประชาสัมพันธ์ เพื่อสนับสนุนให้เกิดการบังคับใช้กฎหมายที่ถูกต้องและก็สร้างกระแสให้เกิดการรับรู้เกิดจิตสำนึกความปลอดภัย เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่จริงๆก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2546 แต่มาตั้งเป็นสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุในปี 2548 ก็รวมๆก็ได้ 10 กว่าปีแล้วนะครับ
มา จาน
สวัสดีครับ ขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
ภาพรวมและตัวเลขก็ลดลงมาโดยลำดับ แต่ทีนี้เป้าใหญ่ของเราจะอยู่ที่ปี 2563 ซึ่งประเทศไทยเนี่ย ไปลงนามในปฏิญญามอสโกก็คือ คนไทยจะต้องเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางถนนเพียงอัตรา 10 ต่อแสนประชากรสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุครับเราผลิตและกระจายสื่อสนับสนุนให้กับภาคีเครือข่ายทั่วประเทศนะครับ เราผลิตทั้งปีนะครับแล้วก็สนับสนุนได้ทั้งปีนะครับสามารถภาคีเครือข่ายทุกภาคีสามารถติดต่อขอรับการสนับสนุนจากเราได้ตลอดเวลานะครับการเดินทางไปกับพร้อมกันกับภาคีเนี่ย หัวใจจริงๆก็คือการเกาะเกี่ยว ถักทอแล้วก็เดินทางไปด้วยกัน ทำอย่างไรที่ภาคี ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วเขาภาคภูมิใจสูงสุดนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ Together we can ร่วมกันเราทำได้